สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูในคลิปการเกิดฝนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองการเกิดฝนจากอุปกรณ์ดังนี้นะคะ 1. น้ำร้อน 2. ขวดโหล 3. น้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะให้ เด็กๆดูนะ คุณครูจะเติมน้ำร้อนนะคะ ลงในขวดโหลที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ เด็กๆไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรนะคะ ให้ดูจากที่คุณครูทดลองนะคะ เท่านั้นพอนะคะ แล้วสังเกตนะคะ เพราะว่าน้ำร้อนมันอันตรายกับเด็กๆนะคะ เด็กๆไม่ต้องเตรียมนะคะ คุณครูก็ น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งคุณครูจะใช้แทนก้อนเมฆนะคะ คุณครูจะใช้แทนก้อนเมฆ คุณครูก็จะเอาก้อนเมฆมาไว้บน ปากโหลนะคะ น้ำร้อนคุณครูจะเป็นตัวแทนของไอน้ำนะคะ ที่ขึ้นไปกระทบก้อนเมฆนะคะ แล้วให้เด็กๆสังเกต เม็ดฝนของคุณครูนะคะ ที่ไหลผ่านขวดโหลลงมานะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะให้เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เด็กๆมาดูใกล้ๆนะคะ คุณครูจะซูมเข้ามาให้ใกล้ๆ แล้วก็เด็กๆก็สังเกตนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีทางน้ำนะคะ ทางน้ำนะคะ ทางน้ำไหลลงมานะคะ ทางน้ำไหลลงมา สังเกตดีๆนะ มันจะมีทางน้ำนะคะ เห็นไหมคะ จะมีทางน้ำไหลมานะคะ นี่คือเม็ดฝนนะคะ จากไอน้ำขึ้นไปกระทบก้อนเมฆก่อตัวเป็นหยดน้ำนะคะ ไหลลงมานะคะ ก่อตัวเป็นหยดน้ำไหลลงมานะคะ น้ำร้อนใช้แทนไอน้ำใช้แทนพื้นดินที่ ส่งไอน้ำขึ้นไปก่อตัวเป็นก้อนเมฆ น้ำแข็งคือก้อนเมฆของคุณครูนะคะ ไปกระทบกันแล้วเกิดมาเป็นเม็ดฝนนะคะ แล้วตกลงมาที่พื้นดินนะคะ นี่นะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ ที่ขวดโหลคุณครูเนี่ยเป็นเส้นๆน้ำวิ่งลงมาแล้ว นี่คือเม็ดฝนของคุณครูนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เรียกว่าการเกิดฝนนะคะ คือไอน้ำ จากพื้นดิน ลอยขึ้นไปก่อตัวเป็นก้อนเมฆนะคะ ก่อตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆอยู่ในก้อนเมฆ เสร็จแล้ว พอมีน้ำหนักมาก มวลน้ำมากขึ้น น้ำก็จะตก เป็นเม็ดฝนลงมา เรียกว่าน้ำฝนนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพ ระบายสี แบบนี้เลย เห็นชัดไหมคะให้เด็กๆวาดภาพระบายสีแบบนี้นะคะ ส่งงานให้คุณครูนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีนะคะ กิจกรรมนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ กิจกรรมนี้ของคุณครูนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับกิจกรรมใหม่ครั้งหน้านะคะ คือการทดลองการตกของฝนนะคะ ผ่านก้อนเมฆมานะคะ คุณครูจะเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันกับคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย